สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้นะคะ จะพามาผสมปุ๋ย A นะคะ อันนี้ปุ๋ยนี่เราก็ซื้อมาจากสั่งมาจากตอนะคะ สั่งมาทั้ง A และ B แล้วค่ะแต่ว่า B อะผสมแล้วค่ะ อันนี้จะมี3อย่างนะคะ ด้วยกันค่ะ ก็ผสมอันที่แบบว่าใหญ่ ก่อนใหญ่กว่าหมู่ละค่ะ ผสมเพราะว่ามันสิแบบละลายยากนะคะ แล้วก็คนคนคน คนให้แบบว่าละลายหมดทุกเม็ดเลยนะคะคนให้แบบละลายไปน้ำน้ำเลยค่ะ อันที่สองนะคะ อันนี้ก็เป็นสีเหลืองๆนะคะนี่ค่ะเทลงเลย แล้วก็คนคนคนให้กันค่ะคนให้เข้ากันคนให้แบบ ละลายจนหมดนะคะ อันนี้อันที่สามจ้านี่ สีดำปีปี ใส่แล้วนะคะก็คนจ้าคน ให้เข้ากันทั้ง3อย่างเลยนะคะปุ๋ย3อย่างนี้เขาก็สิเป็นเขาก็เรียกว่าปุ๋ย A เนาะก็เอามาใส่อัน ผักไฮโดรโปนิกเรานี่แหละค่ะ อันนี้ ก็คนโดนเติบอยู่ด้วยค่ะจังแบบว่าละลายเนาะบัดนี้ก็ กรองเลยจ้ะใส่ กวดเฮาเลยกวดที่เราเตรียมไว้นะคะก็ล้างให้สะอาดล้างให้แบบ เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็สิเป็นกวดประมาณ 1.5 ลิตรประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่า อันน้ำที่เราเอามาใส่นี่ก็ ตะกองก็เตรียมมาแล้วนะคะ5 ลิตรค่ะปุ๋ยตัวนี้ก็คือมี ปริมาณ5 ลิตรค่ะเราก็กรองไปค่ะ กรองใส่กวดไปนะคะนี่ก็จะได้ประมาณ4 กวด4 กวดใหญ่แล้วก็ประมาณกวดหนึ่งน้อยค่ะเพราะว่ามัน กะบ่แม่นกวดละลิตรเนาะมันก็กวดละลิตร5กวดละ ลิตร2ประมาณนี้แหละค่ะค่ะกรองไว้เลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เก็บปุ๋ยค่ะ แล้วก็มีแม่นะคะ มารดน้ำผักจ้า การผสมปุ๋ยเฮาก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอ้าคือเหลือวะ เหลือแล้วก็เอาไว้ค่ะ ไปเทใส่ผักเฮาดีกว่า ผักก็สิแบบว่า เฮาก็ พอไว้ประมาณ2ถาดนะคะถาดหนึ่งนี่ก็ใหญ่แล้วมี2ใบแล้ว2ใบก็สามารถใส่ปุ๋ย AB ได้แล้วนะคะ แล้วก็เตรียมไปใส่เลยจ้าที่เหลือนะ อีกถาดหนึ่งก็ทันได้มีใบแล้วค่ะก็เลยสิทันได้แบบ ทันได้ใส่ปุ๋ย AB เนาะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ก็รดผักนิดนึง ให้น้ำผักทางใบนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ค่ะ